สวัสดีค่ะ ใน Deep Dive วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อเส้นแบ่งของการใช้สิทธิของลูกจ้างอะค่ะ โดยเฉพาะในกรณีของกรรมการลูกจ้างคำถามคือพฤติกรรมแบบไหนในช่วงมีข้อพิพาทแรงงาน ถึงจะเรียกว่ามันเอ่อมันเลยเถิดไปจนกลายเป็นเหตุผลอันสมควรให้ศาลอนุญาตเลิกจ้างได้
ครับ ประเด็นนี้มาจากฎีกาที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ถึง สี่หนึ่งสองศูนย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันมีมาตรฐานเฉพาะในกฎหมายแรงงานสัมพันธ์มาตรา ห้าสิบสอง ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมีนายจ้างเขาไปยื่นคำร้องต่อศาลแรงงาน ขออนุญาตเลิกจ้างกรรมการลูกจ้างรวมๆแล้ว สิบสาม คนเลยนะครับ
โห สิบสาม คนเลยเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นคะ
คือมันเริ่มจากการเจรจาข้อเรียกร้องของสหภาพแรงงานครับ ที่มันเอ่อล้มเหลว เจรจากันถึง หก ครั้งตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ยังตกลงกันไม่ได้
อืม บรรยากาศตอนนั้นคงจะตึงเครียดน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ มีรายงานว่าเริ่มมีการไม่ยอมทำ โอ ที มีการเอ่อชักชวนพนักงานคนอื่นให้ต่อต้านนายจ้างบ้างแล้ว
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญคืออะไรคะ
จุดที่สถานการณ์มันเอ่อบานปลายมากขึ้น ก็คือตอนที่นายจ้างเขาประกาศปิดงานชั่วคราว เขาก็แจ้งล่วงหน้าตามกฎหมายนะครับ มีผลช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ แล้วทางฝั่งกรรมการลูกจ้างเขาก็คงตอบโต้กลับ
ใช่ครับ แล้วก็ตอบโต้ค่อนข้างรุนแรงด้วย
รุนแรงนี่ขนาดไหนอะพอจะเล่ารายละเอียดได้ไหมคะ
อ่า มีข้อมูลว่ามีการโพสต์ข้อความที่ค่อนข้างหยาบคายใน Facebook ของสหภาพ แล้วก็มีการจัดชุมนุมประท้วงที่หน้าโรงงาน
ชุมนุมเฉยๆ หรือมีอย่างอื่นด้วยคะ
มีการเขียนป้ายประท้วงด้วยครับ ใช้ถ้อยคำที่เอ่อโจมตีผู้บริหารค่อนข้างเสียหาย ดูหมิ่น เช่นมีการเปรียบเทียบกับสัตว์ หรือใช้คำหยาบอื่น
ค่ะ แล้วก็มีแจกใบปลิวด้วยใช่ไหมคะ ที่กล่าวหาว่านายจ้างโกหกกดขี่อะไรแบบนั้น
ๆ ครับ มีเดินขบวนรอบนิคมอุตสาหกรรมด้วย
โห ก็ดูค่อนข้างจะเอ่อดุเดือดเหมือนกันนะคะ
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีเรื่องที่ประธานสหภาพไปแจ้งความอีก แจ้งความว่านายจ้างไม่แจ้งปิดงานเป็นหนังสือ ซึ่งจริงๆ แล้วนายจ้างเขาแจ้งแล้ว
อ้าว แจ้งความเท็จเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องกับสื่อภายนอก มีการกดดันพนักงานคนอื่น คือแสดงตัวเป็นปฏิปักษ์กับนายจ้างค่อนข้างชัดเจนมาก
อืม พอเจอแบบนี้เข้าไปนายจ้างก็เลยตัดสินใจไปศาล
ใช่ครับ ไปยื่นคำร้องขออนุญาตเลิกจ้างกรรมการลูกจ้างบางคน
แล้วศาลแรงงานท่านว่ายังไงคะ
ศาลแรงงานภาคสองท่านก็พิจารณาพฤติการทั้งหมดแล้ว ก็เห็นว่าการกระทำเหล่านี้มันเอ่อมันไม่ถูกต้องไม่สมควร มันทำลายภาพลักษณ์บริษัท แล้วก็มองว่าความสัมพันธ์แบบนี้ทั้งสองฝ่ายทำงานร่วมกันต่อไปไม่ได้แล้ว
ถึงแม้ตอนนั้นนายจ้างจะยังจ่ายค่าจ้างอยู่ก็ตาม
ใช่ครับ แม้จะยังจ่ายค่าจ้าง แต่ศาลมองว่าความสัมพันธ์มันเสียหายไปแล้ว ก็เลยอนุญาตให้เลิกจ้างได้
แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้น ฝ่ายกรรมการลูกจ้างเขาก็ต้องอุทธรณ์สิคะ
ครับ เขาก็อุทธรณ์สู้คดีโดยแย้งว่าการกระทำเหล่านั้นมันเป็นการดำเนินงานของสหภาพเพื่อต่อรองข้อเรียกร้อง เขาอ้างว่ามันไม่น่าจะผิดกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ หรือเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมตามกฎหมายอื่น
อ่า ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย ว่าศาลฎีกาท่านวินิจฉัยยังไงต่อ
ใช่ครับ นี่คือหัวใจเลย ศาลฎีกาท่านเน้นย้ำว่า คดีนี้มันเป็นเรื่องการขออนุญาตเลิกจ้างกรรมการลูกจ้าง ซึ่งกฎหมายแรงงานสัมพันธ์เนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์ไว้เป็นการเฉพาะเลยในมาตรา ห้าสิบสอง
ก็คือต้องดูว่ามีเหตุผลและความเหมาะสมเพียงพอหรือไม่ที่จะอนุญาตให้เลิกจ้างใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ศาลฎีกาย้ำชัดเลยว่า ไอ้หลักเกณฑ์ตามมาตรา ห้าสิบสอง เนี่ย มันแยกต่างหาก มันไม่เหมือนกับการพิจารณาเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรมต่อสหภาพ ตามมาตรา หนึ่งสองหนึ่งถึงหนึ่งสองสาม หรือเรื่องเลิกจ้างไม่เป็นธรรมตามพรบจัดตั้งศาลแรงงานมาตรา สี่สิบเก้า ที่ฝ่ายลูกจ้างอ้างมา
อ๋อ คือศาลจะดูแค่ในกรอบของมาตรา ห้าสิบสอง เป็นหลักเลย
ใช่ครับ พิจารณาแค่ในกรอบนี้เท่านั้น
เข้าใจประเด็นเรื่องกรอบกฎหมายแล้วค่ะ แต่ว่าพฤติกรรมที่ค่อนข้างก้าวร้าวต่างๆ นานาที่เราคุยกันไป พวกการด่าทอ การให้ข้อมูลเท็จเนี่ย ศาลฎีกามองว่ามันเข้าข่ายเหตุอันสมควรตามมาตรา ห้าสิบสอง ได้ยังไงคะ ทั้งๆที่มันก็เกิดในช่วงที่มีข้อพิพาทแรงงานกันอยู่
ครับศาลฎีกามองว่าถึงแม้มันจะอยู่ในช่วงข้อพิพาทแรงงานก็จริงนะ แต่การกระทำเหล่านั้นเนี่ยทั้งการปลุกระดม การให้ข้อมูลที่มันเสียหาย การใช้คำหยาบคายโจมตี การแสดงตัวเป็นศัตรูอย่างชัดเจน คือมันก้าวข้ามเส้นของการใช้สิทธิเรียกร้องตามปกติไปแล้ว
อือฮึ
มันกลายเป็นการกระทำที่มุ่งจะทำลายชื่อเสียง ทำลายความไว้วางใจ สร้างความเสียหายให้นายจ้าง แล้วมันก็แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันเอ่อมันแตกหักไปแล้ว ยากที่จะกลับมาทำงานร่วมกันได้อีก
ก็เลยเป็นเหตุผลที่เพียงพอ
ใช่ครับศาลฎีกาก็เลยสรุปว่าพฤติการที่เป็นปรปักษ์อย่างรุนแรงแบบนี้แหละ ถือเป็นเหตุอันสมควรเพียงพอ ที่จะอนุญาตให้นายจ้างเลิกจ้างกรรมการลูกจ้างกลุ่มนี้ได้ตามมาตรา ห้าสิบสอง ก็เลยพิพากษายืนตามศาลแรงงานครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปก็คือการจะเลิกจ้างกรรมการลูกจ้างเนี่ยมันมีกระบวนการพิเศษ คือนายจ้างต้องไปขออนุญาตศาลก่อน แล้วศาลก็จะใช้มาตรฐานเฉพาะตามมาตรา ห้าสิบ สิบสอง ว่ามีเหตุผลและความเหมาะสมเพียงพอไหม
แรงเนี่ยแม้จะเกิดในช่วงข้อพิพาทแรงงาน ก็สามารถถูกตีความว่าเป็นเหตุอันสมควรเพียงพอให้เลิกจ้างได้ ถ้าหากว่าพฤติกรรมนั้นมันเอ่อมันทำลายความสัมพันธ์ แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างชัดเจนจริง
อืม นั่นทำให้เราต้องกลับมาคิดนะคะว่า จริง ๆ แล้วไอ้เส้นแบ่งที่ชัดเจนน่ะมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างการใช้สิทธิ ชุมนุม เรียกร้อง เจรจาตามกฎหมายของฝ่ายลูกจ้างหรือสหภาพ ที่บางทีอาจจะต้องดูแข็งกร้าวบ้าง กับพฤติกรรมที่มันข้ามเส้นไปแล้ว กลายเป็นการเป็นปรปักษ์ที่ทำลายความสัมพันธ์ จนศาลเห็นว่าเออควรให้เลิกจ้างได้
ๆ ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
กรณีศึกษานี้ก็คงให้แนวทางอะไรบางอย่างกับเราได้นะคะ ในการหาจุดสมดุลตรงนั้น ก็เป็นเรื่องที่น่าจะนำไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ